ซาบายดีทุกคนซาบายดีเมอร์สุขุสุสคนเด้อพบกับค่อยซ่องสมส,สุกสาวผู้ไทยคือเก้าทุกคนเมื่อนี้ค่อยว่าค่อยจลลงเซ่เลยทุกคนลงไปเบิ่งว่ากระเจ้าเอสพิลูเน่เพราะว่าอันเมื่อนี้นะกระเจ้าเฮอลงเซ่แล้วกลับไปเบิ่งเขาเฮ็ดคจมนะเราทุกคนเอ้ยค่อยนะตนั้งแต่เฮ็ดนะคอยอยังยี่มีเห็นจะไหมนี่คจมมนันาหากกันเยอะไปเมื่อนี้ในสาวโซนในสาวเอ,อิร์นเซอร์ว่ามีไปเซ่บ่เพราะ่ายังมีนี่ไป แม่หน้าสาวใบป้าแล้วบ่เขากันย่างไปผู้เดียวคนคือสีหลานทุกคนเออเมื่อนี้นะคะเจ้าว่ามีมีหงทานคนไดปข้าวเฮ็ดหงทานกระปุ้นมีมู่แล้วทุกคนเอ้ยป้าเอิ้นน้ำหลังข้าวว้าเฮ่ออาเสียมฟ้าลงนะแต่ว่าค่อยมีนี่ค่อยก็เลยมีอ่าวไปเบิ่งยูเซ่พูดแล้วว่ามัน ก็เจ้าสีเฮ็ดพี่เลรแน่นะนคือสีหลายอยู่เราเมื่อนี้เนาะคือสีหลายอยู่เราทุกคนเลยหลงท่านมีหงทานผมในหงทานขรบพุ้นตั้งแต่เฮนะ็ดโคในมีเล่ลงมีได้เห็นเดี๋ยวันนี้เหอะนะกายจะซื้อไมได้ไปเฮ็ดนำเขาเลยกระหอน,น,หนล้วทุกคนเลยคนหลายเติบได้ มีหัวกะเจ้ามามาเมิดแล้วบล็อคไปเห็นยูทูบเบอร์ทุกคนเลยไปทักได้ก็ไปแล้วจับกล้องอยู่นี่มาบาดเห็นมาทองไม้ทุกคนเลยหักกันมาเออหักกันมาโยหอหักกันแล้วเว้ยน้องไข่คือ ดิเลยเด้อข <st immun ization> <st> really ุมควายไปหาก่อนเห็นแล้ว <ppy> ป <aciones> ุ๊บเห็นอีพอสอนขี้ดินอยู่แบบนี้เราเคยหากามาทุกคนเลยตั้งแต่คำว่าเฮ็ดโคเฮ็ดโคตั้งแต่โหนขี้ดิน นี่เด็อีพอมากเรามีเคยมาแล้วเธอน่ะขไมเคยนะ นี่นนลนแล้วล่ะนะเอากิินเชอร์แล้วกับเอาน้ำหยอดกลางเทิมนุกคนอันนี้แมนสบุญมาขาเดววย <c oughs> กับข้าวกับเจ้านะคุ้มเดีวปะาคุ้มเดีวคุ้มเดียวครับคุ้มจี คนมีไว้แล <ing> ้วทุกคนเลยไอูดซว้าได้ยตพี่แกยังหดจอสุะฮเขาขี้ดล้วลงลุมเพืมันเต็มมดทุกคนเลย บันนี้คอ,อยได้เน้นอัน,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 นกกเง้นบำนาญกระจาุกควเลยใช้เชือกเบลล์ะละ

ขุนเฟินกามาได้ทุกคนเฟินหากกาม่าพวน่ะอันนี้เป็นเป็นคุ้มซี่นะทุกคนะเจ้าเอสเป็นคุ้มเพอคุ้มมั่นนะมันมีหลายหลายคุ้มอันทั้งพีกัมมี่ มีสองสองคุมสองน้อยพี่ดินเซอแล้วกับหดน้ำทุกคนเหมยหดแล้วผู้สาวงามสารขีคดินมาซอยเวโลมือนี่นะทุกคนเลยคนกลายอยู่ได้กระเจ้าเอากระเจ้าน่ะเอาจักมา บักเลยายๆนยนี่ก็มีนี่โหบักเลยายโนยทุกคนเพราะว่ามันมีหลายคุ้มด้่ยสมีหลายคุมอันคุ้มสุขอกับกำลังมือเอาจักอยู่เมย์หนแล้วหาก็ะยิบมือเอาจักเดี๋ยวนี้ข้บปุ้นทุกคนมาเนี่ยข้บปุ้นขายดีขนาดทุกคนเลยมีเจ้าดีเลย

กินอยู่แค่น้ำลำเซ่ทุกคนมาเฮ็ดกูแล้วกะซมือซข้าปุ้นขุนหลักด้ยแซ่บแซ่บเนาะกินเพิ่มกินบ้านเพิ่มกันข้าวใส่ด้วเจ็ตแปนเดลยรับไม่อหวกว่าเก้าทุกคนกลุ่มอคอยกะก็จะเอาเอาแจ๊กมาแล้วนะมีไดีฮนแล้วน้ำกะเอาแจ๊กดูตนาะวันนี้ คุมห่าวก็ได้ได้จักแล้วทุกคนเลยขา่ากาวกมากกินนี่ <c ười> ก,กินเป็น,บบน่นแบเนี่น่าเสบบอมัดสองโทยแล้วพอนบออันนี้คุ้มห่านะทุกคนปุดดินมาเซอร์แล้วก็เอาหากาวจักมากเม,กมยหฮวน มือซ้ายแห้งคนแล้วก็ซ้ายแห้งจั๊กบนี้อันนี้พอน้าสาวมัดอันนี้ทุกคนเลย น <Workers. S 2> ี้ก็กินข้าวพ่เรลล่าแล้วทุกคนเลยกระเจ้าพักเทงตอนแรกเฮ็ดไม่แต่กระเจ้าก็บเม์ได้ทุกคนบางคนก็เมื่อบางคนก็ยู่ตอนแรกก็เฮ็ดอีพักเทงจะหน่อยจะก็กระเจ้าก็เฮ็ดอีทุกคนเลยน่ะเอาจากมาแล้วกันเป็นอะไรมาทุนตดไม่ได้ละจากน้จากยาน้ำทุกคนเอาจากมาละติีไม่ได้ของกระเจ้าน่ะตึ๊ดตึ๊ดึ๊ดของก้อยนั่นน่ะ ใช่ทัんん้งหมดเมยหุ่นดินหุ่นน้ำาชแล้วทุกคนเลยจนทะเลารอบเมยก็เป็นเดียวเมยเป็นเดียวแล้วเป็นยังมีได้ยังยังมีอันยังมีเต็มอยู่พระเจ้าเสือคักเลยนะคะเอาน้ำเสือนี่จักติดได้แล้วนะทุกคนแต่มีหัวน้ำที่ขึ้นอยู่บ่ ตอนนี้คนกันเริ่มมีมีแล้วุกคนเพราะว่าเขามือมีคว่าตอนแรกเขาซีมาอีบอเขาจักกับมือเอ้ยอกาบ้านะบ่อแห้งมาหาน้ำซ่งนะ